เศรษฐกิจไทยโตช้าที่สุดใน ASEAN ปัญหาหรือโอกาส วันนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ปล่อยสัญญาณที่น่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะกับประเทศไทย ซึ่งคาดว่า GDP จะขยายตัวเพียง 2% ในปีนี้ต่ำที่สุด ในกลุ่ม ASEAN แต่นักวิเคราะห์มองว่านโยบายการคลังอาจเป็นสายพลังที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตเกิน 2% แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่บางคนอาจมองผิดกันว่านโยบายเหล่านี้จะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชน อธิบายว่า IMF ได้ปรับเพิ่มประมาณการ GDP โลกในปี 2568 ขึ้นเป็น 3.2% และปี 2569 คงที่ 3.1% สหรัฐ และยุโรปก็มีสัญญาณดีขึ้นแต่จุดที่น่าสนใจคือไทยที่คาดว่า GDP จะขยายตัวเพียง 2% ในปีนี้ และลดลงเหลือ 1.6% ในปีถัดไปซึ่งต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านใน ASEAN เช่นเวียดนาม 6.5% ฟิลิปปินส์ 5.4% อินโดนีเซีย 4.9% และมาเลเซีย 4.5% แต่ทำไมเศรษฐกิจไทยจึงชะลอตัว ปัจจัยหลักมาจากการลงทุนเอกชนที่ชะลอและปัญหาโครงสร้างที่เกิดจากประชากรสูงวัยรวมถึงการเติบโตของกำลังซื้อในประเทศที่ชะลอลงแต่นี่คือจุดหวังนโยบายการคลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวานนี้อาจเป็นสายพลังที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทย ตัวอย่างเช่นโครงการ Amazing Thailand Marathon Bangkok ที่มีงบประมาณ 456 ล้านบาท และงบลงทุนรัฐวิสาหกิจปี 69 ที่มีวงเงิน 1.6 ล้านล้านบาท สำหรับโครงการใหญ่ๆ เช่นรถไฟความเร็วสูงสายสีม่วง และระบบส่งไฟฟ้าคาดว่าจะช่วยผลักดัน GDP ให้เติบโตเพิ่ม อีก 0.3% แล้วนโยบายอื่นๆ มีอะไรบ้าง มาตรการท่องเที่ยวเมืองรอง ที่เสนอสิทธิ์ลดหย่อนภาษี 2 เท่าสูงสุด ไม่เกิน 40,000 บาท เพื่อจูงใจให้นักท่องเที่ยวไปยังจังหวัดที่ไม่ใช่จุดหมายหลัก นอกจากนี้การเจรจาการค้ากับสหรัฐที่มีเป้าหมายลดอัตราภาษีลงต่ำกว่า 19% เพื่อปกป้องภาคการส่งออกเกษตรและอุตสาหกรรม ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด คำถามสำคัญคือนโยบายเหล่านี้จะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ และเศรษฐกิจไทยจะสามารถฟื้นตัวแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตหรือไม่ คุณคิดยังไง มาร่วมตอบในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ